พี่หมู เอาจะไปเฮ็ดหยังในโอ่งน่ะน่ะ
มันทอดไก่เฮ็ดอาหารแลงพี่น้อง
เอาก็สิไปอยู่ในโอ่งซั่น โอ้ ทอดไก่ มาให้น้ำมันหมูเด่นใส่ติ
ครับ
ป๊าดโธ่เจ้าคืออลังการแท้
องค์องค์ราชบุรีพี่น้อง
องค์ราชบุรีติ
แข็งแรง
ป๊าเอา โอ้
ของแท้
ทอดของแท้
ครับ
ทอดแล้วบ่ให้เด่นใส่ตาเด่นใส่แขนแม่นบ่โตก็บ่เด่นใส่แม่นบ่
ครับ
ป๊าดโธ่เจ้าคือความคิดสร้างสรรค์ดีแท้
ไปพม่าอยู่พี่น้อง
เอาไปพามาอยู่แม่นบ่
ครับ
อ้าวโพดโพแท้เจ้าพู้นน่ะพี่น้อง
ทุกอย่างต้องทุ่มเทจ้ะ
ติ
เขาต้องมีศิลปะ
พู้นพี่น้อง
นะเห็นบ่พี่น้อง
เบิ่งผัวข้อยแหน่พู้น
บัดบัดให้แล้วเขาก็พักผ่อนพี่น้อง
ย้านอั่น น้ำมันหมูเด่นใส่เลยไปอยู่ในโอ่ง
พี่น้อง
ดีแต่คอดีแต่มือออกมาพี่น้องพู้นน่ะโอ้ โพดโพเนาะ เอาสู้เด้อพ่อใหญ่หมูเด้อระวังน้ำมันเด้อล่ะ
จ้า